กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมพลตำรวจโทวิศณุม่วงแพรศรีบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทย ท่านประธานครับ วันนี้ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีรายบุคคลนะครับโดยเจาะจงไปที่ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลและในฐานะ ประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ท่านประธานครับ มีคนพูดถึง ท่านพลเอกประยุทธ์กับโควิดมาสองวัน วันนี้จะขออนุญาต พูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์กับตำรวจหน่อยนะครับ เพราะว่า ตำรวจเนี่ยก็ชอกช้ำเจ็บปวด จากการ บริหารงานในฐานะของ หัวหน้ารัฐบาลและในฐานะของประธานกตล มาเจ็ดปีเต็มๆ ท่านประธานครับองค์กรตำรวจเป็นองค์กรที่ใหญ่ มีอำนาจ มีหน้าที่ มีผล ต่อความเป็นอยู่ต่อความสงบเรียบร้อยต่อความสงบสุขของประชาชน ประเด็นที่ผมจะบริหาร ขออนุญาตครับประเด็นที่ผมจะอภิปราย ท่านพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ในสามประเด็นครับ ก็คือการ บริหารงาน ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานกกต.ล้มเหลวและปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต การเลือกตั้ง มีการแต่งตั้งพวกพ้องไปลงตำแหน่งต่างๆนะเพื่อจะสืบทอด อำนาจทางการเมือง ใช้คำสั่งคสช.มายุบแท่งพนักงานสอบสวน ทำให้พนักงานสอบสวน ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยเนี่ยฆ่าตัวตายกัน ถึงเกือบยี่สิบคนครับ และประเด็นที่สามการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน นะปล่อยปละละเลยให้ กองร้อยควบคุมฝูงชน นำกระสุนยางนำแก๊สน้ำตาไป ไล่ยิงประชาชนผู้ชุมนุมประท้วง นะครับไล่ท่าน โดยขัดกับหลักสากล นะครับ ท่านประธานครับ ท่านพลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรีมาเจ็ดปี ในรัฐบาลคสช.ห้าปีในรัฐบาล เลือกตั้งสองปี รัฐธรรมนูญปีหกสิบ บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ เมื่อวานท่านเสรีพิสุทธิ์หัวหน้าผมก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ให้ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องปฏิรูปตำรวจให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งปี ถึงวันนี้สามปีครึ่งครับ ยังไม่จบเลย นะกฎหมายปฏิรูปตำรวจ หรือพรบตำรวจแห่งชาติเพิ่งเข้าเพิ่งผ่านสภาวาระหนึ่งไป ยัง ไปอภิปรายไปปรับปรุงแก้ไขกันอยู่ผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการคนหนึ่ง ไปไม่ถึงไหนเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมาตรา ไปได้แค่สิบห้า สิบหกมาตราเท่านั้นเอง ผมอยากเรียนท่านประธานว่า คนถามกันมากมายเพื่อนข้าราชการตำรวจก็ถามนะว่า ดึงไว้ทำไม นะครับ ทำไมต้องดึงไว้ด้วยดึงไว้ทำไม ทั้งที่ประกาศว่าจะปฏิรูปตำรวจ นะให้เสร็จสิ้นโดยรวดเร็วมีการตั้งคณะกรรมการมาสองคณะ ผมเป็นกรรมาธิการตำรวจด้วย คณะกรรมาธิการตำรวจ ถูกเชิญ ไปร่วมประชุมกับ คณะยกร่างพรบตำรวจหรือปฏิรูปตำรวจกับท่านอาจารย์มีชัย ผมถามท่านอาจารย์มีชัยว่า ถ้าตราบใดที่ประธานคณะกรรมการตำรวจหรือประธานกตลเป็น นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง หรือรัฐมนตรีมาจากทหารมาจากคสชอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะปฏิรูปได้หรือครับ นะเพราะว่า ทุกคนก็อยากเข้ามาควบคุมมากำกับดูแลมาแสวงหาประโยชน์ทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งทางการเมือง ไม่คิดที่จะปฏิรูปอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น การที่ ท่าน พลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความ เกิดปัญหาอีกต่างๆอย่างมากมายครับ เมื่อกี้ผมได้พูดถึงสามประเด็น ในสามประเด็นเนี่ยมันจะมีคำสั่งคสชซึ่งซึ่งมีอยู่สามคำสั่งนะครับที่เป็นผลโดยตรงเลยกับการ เข้ามาควบคุม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เป็นรังสีอำมหิตที่ยังแผ่อยู่ทั้งแผ่ซ่านอยู่ทั้งทุกวันนี้ คำสั่งคสชมีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบหก ฉบับ สิ้นผลไปแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าฉบับ แต่สามฉบับเนี่ยเป็นคำสั่งคสชที่มีผลกระทบต่อเพื่อน ตำรวจมีผลกระทบไปถึงประชาชนเนี่ยอย่างยาวนานในในปีห้าเก้านะครับบางคำสั่งก็หกสิบบางคำสั่งก็หกสิบเอ็ด ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึง คำสั่งที่ เข้ามาควบคุมดูแลคำสั่งแรกคือคำสั่งที่รวบอำนาจการแต่งตั้ง มา อยู่ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพียงคนเพียงผู้เดียว หมายถึงแต่งตั้งตัวประเทศในทุกระดับ ท่านประธานครับ ในช่วงของรัฐบาลคสชเนี่ยมีการทุจริตกันอย่างมโหฬาร จนในที่สุดเนี่ย ท่าน พลเอกประยุทธ์คงจะรู้เห็นคงจะอะไรต่างก็เลยเรียกก็เลยเอาตำแหน่ง ประธานกตลเนี่ยมากำกับดูแลด้วยตัวเอง แต่ก็ยังมีครับไม่ใช่ไม่มี แต่ก็อาจจะแนบเนียน ขึ้นกว่ากว่าเดิม การรวบอำนาจ นะก่อให้เกิด การทุจริต มีอำนาจมากการทุจริตยิ่งสูง ทุจริตทั้ง ในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทอน เงินทอง ในเรื่องของอำนาจทางการเมือง ท่านประธานครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่าผมควรจะพูดหรือไม่ เพราะเป็นเรื่องของความเลวร้ายในสภาแห่งนี้ ซึ่งผมก็เป็นสมาชิกอยู่คนหนึ่งด้วย ความเลวร้ายนั่นก็คือว่า มีการแจกจ่ายตำแหน่งต่างๆ ก็ของใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ของผู้มีอำนาจเนี่ยไปให้ รัฐมนตรี ช่วงนี้เป็นช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีท่านนั้นก็เอาตำแหน่งสารวัตรเนี่ย มาแลกกับมือของสสพรรคฝ่ายค้าน ให้คุณโหวตให้ผมด้วยนะ แล้วผมจะให้ตำแหน่งสสคุณตำแหน่งหนึ่ง ขออภัยฮะผมจะให้ตำแหน่งสารวัตรคุณตำแหน่งหนึ่ง นี่มันมีด้วยนะฮะนี่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความเลวร้ายในเรื่องของการแต่งตั้งนะครับ ก็ใครจะเอาตำแหน่งเหล่านี้ไปแจกนะฮะนอกจากผู้มีอำนาจในกตล นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผมเนี่ยไปควบคุม ไปดูแลการเลือกตั้งที่ลำปาง ปรากฏว่า ผมไปดูที่อำเภอเสริมงาม สารวัตรสืบ อำเภอเสริมงามไปตรวจ พื้นที่ ไปเจอ ชายหนุ่มผมเกรียนสองคน ขับรถปิกอัพมา แล้ว มีกล่องอยู่ข้างหลังตรวจค้นก็บอกว่าพบพบเงินนะ ยังไม่ทันที่จะดำเนินการต่ออะไรก็ ชายสองคนนั้นก็โทรศัพท์ไปหาเดี๋ยวผมขออนุญาตรายงานนายหน่อย แค่นาทีเดียวนั่นเองฮะผู้กำกับสารวัตรสืบนะถูกผู้กำกับเรียกกลับไปที่โรงพัก แล้วคนที่คอยอยู่ก็คือผู้การลำปางขณะนั้น ประโยคแรกที่ผู้การลำปางพูดกับ สารวัตรสืบก็คือว่าเฮ้ยลือจะ ขัดขวางการซื้อเสียงเลือกตั้งเหรอ ไม่ไม่ผิดนะ เฮ้ยลือจะขัดขวางการซื้อเสียงการเลือกตั้งเหรอ ครับอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนเลยพอพอสืบสาวไปปั๊บอ้าวคนนี้ก็คือมาจาก คนที่แวดล้อมนะผู้มีอำนาจแวดล้อม นะคนที่เป็นบริวารของ ของท่านนายกนั่นเองนะครับ ท่านประธานฮะ คำสั่งคสช.ที่มีผลต่อ ข้าราชการตำรวจอีกคำสั่งนั้นก็คือคำสั่ง ที่ยุบแท่งพนักงานสอบสวน อันนี้ก็คง ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเพราะผมก็เคยอภิปรายเคยยื่นญัตติในสภา เคยพูดเรื่องนี้มารอบหนึ่งแล้วนะครับ แค่ คำสั่งมีผลบังคับ พันตำรวจโทจันทร์ก็ฆ่าตัวตาย ท่านหัวหน้าของผมท่านเสรีพิสุทธิ์เคยให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นการฆาตกรรมโดยผู้มีอำนาจหรือว่าเป็นการ ฆ่าฆ่าตัวตายด้วยตัวเองด้วยความคับแค้นถูกบีบคั้น วันนี้ก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะมันก็จะเป็น ประเด็นเป็นปัญหา ที่หมักหมมอะไรกันมายาวนานนะเรื่องการยุบแท่งพนักงานสอบสวนเนี่ย ปัญหามีเกิดในทุกระดับครับท่านประธานนะ ระดับรองสารวัตร คนที่สอบสวนไม่เป็นมีแค่วุฒิกฎหมายก็ถูกจับยัดเข้าไปนะเพราะว่า พอยุบแท่งปั๊บเขาก็จะขาดอนาคตประเมินไม่ได้ ต้องการเลื่อนตำแหน่งก็ต้องวิ่งเต้น ต้องซื้อต้องใช้เส้นสาย นะคนทำงานก็ไปไม่เป็น นะ ตำแหน่งสารวัตรนะสูงขึ้นมาอีกนี่ต้องรับผิดชอบคดีอุกฉกรรจ์ก็เหมือนกันครับ นะไม่มีเส้นกระตุกจับยัดเข้ามา มาจากจราจรมาจากปอมาจากสืบอะไรต่างๆนะแล้วก็เอาตำแหน่งที่สบายๆมีมีเงินมีทองมีผลประโยชน์เหล่านั้นเอาไปให้พรรคพวกตัวเองและคนที่จ่ายเงินจ่ายทอง จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็พัฒนามา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเรื่องของการ สร้างมืออาชีพ สร้างอนาคตสร้างความหวังให้กับเพื่อนตำรวจเนี่ยนะครับ มีมา ยี่สิบ ปีแล้วอยู่ดีๆก็มา ยกเลิกมายุบ โดยที่ ไม่มีการศึกษาไม่มีการทำประชาพิจารณ์ไม่มีการทำอะไรเลยฮะ ยี่สิบปีใช้เวลาผมอาจจะคิดว่าสองนาทีอะนะครับ ใช้เวลาสองนาทีในการที่ ท่านตวัด ลายเซ็นเซ็นชึบไปเนี่ยทุกอย่างสลายทันทีเลยนะครับ แล้วปัญหาต่างๆก็ตามมาอย่างที่ผมได้เรียนนะครับระดับรองผู้กำกับเองเนี่ย ก็ต้องมาบริหารงานสอบสวนพออาวุโสปุ๊บย้ายเข้ามาถูกจับยัดเข้ามาก็ก็บริหารงานไม่ได้ฮะเพราะว่า ยิ่งเป็นบริหารงานสอบสวนยิ่งต้องมีความรู้เพราะต้องตรวจสำนวนต้องดูต้องให้ คำแนะนำอะไรต่างๆกับ น้องๆนะครับผู้ใต้บังคับบัญชา ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ เลวร้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่จบด้วยครับ ใน การปฏิรูปตำรวจในพรบตำรวจเองพูดถึงเรื่องของงานสอบสวนไว้น้อยมาก ชุดของท่านอาจารย์มีชัยเนี่ยเคย ในที่ยกร่างเนี่ยยกร่างเป็นสองฉบับคือฉบับที่ฉบับแรกก็คือพรบตำรวจฉบับที่สองคือพรบสอบสวนแต่ก็ไม่ผ่านครม.ไม่ส่งเข้ามาในสภาแห่งนี้ ขออนุญาตครับสดสดสดขึ้นภาพนิดหนึ่งที่ผ่านมาไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวช่วงที่ผมพูดช่วยเปิดคลิปไปนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็น ผมมีเวลานิดเดียวนะครับก็คือเป็นเรื่องที่ จะนำเรียนว่ามันเป็นอะไรที่ เพื่อนตำรวจรับไม่ได้จริงๆนะครับเราจะก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วย ประเด็นที่สามนะครับเรื่อง การละเมิดสิทธิ์ การละเมิดรัฐธรรมนูญการละเมิดสิทธิ์ ขั้นพื้นฐาน ของผู้ชุมนุมประท้วง เมื่อวานท่าน พลตรีสุพิศาลเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลพูดไปเยอะมากครับเรื่องนี้ นะผมเองก็จะไม่ ไม่พูดซ้ำนะครับ แต่ผมอยากให้ดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความเรื่องคลิปนิดนึง ไปไปตรงคลิปเลยฮะตรงคลิปเลย กลับไปไปเรื่อยๆครับ ครับก็เพื่อนสมาชิกท่านประธานนะเพื่อนที่ก็ชมภาพไปด้วยแล้วฟังผมพูดไปด้วยเลยกันนะ พอจะได้ไม่เสียเวลาผมด้วย ท่านประธานครับ ผมดูเนี่ยผมก็สงสัยว่านี่มันเป็นฝีมือหรือตำรวจของตำรวจหรือฝีมือของใครฮะ เพราะว่าผมเนี่ยเคยฝึกกองร้อยควบคุมฝูงชนเคยควบคุมเคยพากองร้อยควบคุมลงสนามปฏิบัติหน้าที่ ผมคิดว่ากองร้อยควบคุมฝูงชนมันไม่ไม่ ไม่น่าจะทำอย่างเงี้ย ท่านดูนะดูในภาพเนี่ยมีการทุบตีมีการ เดี๋ยวจะมีใช้กระสุนยางไล่ยิงด้วยฮะ นี่ผมคิดว่ามัน นี่มันนี่มันฝีมือของตำรวจเหรอเนี่ย ผมสงสัยครับ ไม่ใช่ผมสงสัยคนเดียวฮะ คนที่อยู่ในโลกโซเชียลก็สงสัย เขาก็ไปสืบเสาะมาว่าเฮ้ยนี่ไม่เป็นตำรวจจริงๆแล้วว่ามันเป็น ใครกันแน่ ครับต่อต่อไปที่ ต่อไปที่ภาพภาพต่อจากนี้ฮะ เนี่ยผมก็เบลอเลยนะฮะ ว่า นักสืบโซเชียลไปตามมา ว่า คนเหล่านี้เป็นใคร มาเปิดไปเรื่อยๆฮะจะไปถึงภาพสุดท้ายเลย นะครับว่าใครที่มาแต่ง ชุดกองร้อยควบคุมฝูงชนแล้วมาปฏิบัติหน้าที่ นะก็ใครเป็นใครก็คงไม่รู้คงคงคงพอคาดเดาได้แต่ว่า ผมถามว่า ท่านนายกรัฐมนตรีหรือผบตรเนี่ยปล่อยให้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรครับ ถ้าเป็นตำรวจ ถ้าเป็นตำรวจ ก็ต้องดำเนินการครับเป็นตำรวจจริงๆนะฮะ เพราะลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าข่ายร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันพยายามฆ่ามันเกินกว่าเหตุมัน ขัด หลักสากลแน่นอน แต่ถ้าเป็นหน่วยอื่นเป็นใครครับ ก็ต้องหาคำตอบมาให้ประชาชนให้หายสงสัยให้ได้ ครับนี่ก็เป็น นะสิ่งที่ผมจะ นำเรียนในการอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านประธาน ท่านประธานครับ มีผบตรท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าตำแหน่งกับตำนาน นั้นต่างกันครับตำแหน่งมาแล้วก็ไป แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป นะผมก็ฝากเรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่า ตำแหน่งมาแล้วก็ไป แต่ตำนานนั้นจะอยู่ตลอดไปครับ ท่านจะถูกจดจำตลอดไปนะว่าท่านได้ทำดีทำชั่วทำประโยชน์ให้ประเทศชาติหรือสร้างความ เลวร้ายให้เกิดขึ้นอย่างไร ผม จากเรื่องต่างๆที่ผมได้อภิปรายมานะครับทั้งสามประเด็นนี้ก็ผมก็ไม่สามารถจะ ไว้วางใจท่านให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ขอภาพสุดท้ายนิดนึง จะขออนุญาตจบด้วย ปราชญ์ในเรื่องของสามก๊กครับ คนป่วยที่เป็นอันตรายที่สุด คือคนป่วยที่มีอำนาจปกครองบ้านเมือง ผู้นำมักคิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษ มีอำนาจพิเศษ และที่เลวร้ายที่สุดคือ หลงเชื่อตัวเองด้วย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ